จูมเห็ดไข่จ้า พี่น้อง เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ นี่ นี่สองดอก โอ้ย เบิ่งดอกเห็ดพี่น้อง เห็ดไข่จ้า มีแต่เห็ดไข่ได้นี่พี่น้อง ดอกนี้เกือบเฒ่า ดอกใหญ่ๆจ้า เห็ดกอ เห็ดรังแร้ค่ะ โอ้ย ขาใหญ่ ดอกสวยๆจ้า ไปเบิ่งพี่น้อง ว่าแม่นเห็ด ว่าแม่นพ้อเห็ดปวก นี่คือเห็ดไข่เหลืองพี่น้อง เห็ดไข่เหลืองจ้า พุ้นอยู่ในเหง้าไม้พุ้น พี้ พี้ อยู่ในเหง้าไม้พี้ โอ้ย กิ้งกือกำลัง มันเป็นสีเหลืองๆนะ อีกดอกหนึ่งล้มแล้ว นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง มันออกเป็นหมู่ติแม่ อ๋อ เขาเจ้าเก็บเห็ดอันนี้บ่ เออ เฮาละบ่ฮู้ว่ามันออกอยู่นี่
เอาแต่บ่ดอกจูมนั่น
บ่ เก็บค่ะ เก็บเห็ดไข่เหลืองจ้าพี่น้อง เห็ดไข่เหลือง เออ ดอกสีเหลืองเหลือง มันหอมบ่แม่ โอ้ย ดอกจูม ออกแม่ กิ้งกือ ออกแม่ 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 ข้อยสิเก็บเห็ด เกือบเบิดดอกนี่ ก็แนมบ่เห็นคือกัน นี่ นี่เก็บจ้า เห็ดไข่เหลืองจ้าพี่น้อง สีเหลือง หมู่นี่ก็ได้หลายดอกอยู่ค่ะ นี่ หอม เห็ดไข่เหลือง นี่จุ่มหนึ่ง ขาเห็ดแหม หลุดมันออกก่อน จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้อง คันมักคลิปเก็บเห็ดก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์แหน่เด้อค่ะพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ